วันนี้ชวนคุยกันถึงทะเลไทยและคุยถึงความห่วงใยในท้องทะเลนะคะ นาทีนี้ทะเลไทยกำลังจะตาย หลายคนนิยามว่าถ้าเป็นคนป่วยก็วิกฤต ไอ ซี ยู แล้วค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นคำพยากรณ์เป็นคำนิยามจากชาวประมงพื้นบ้านที่ผูกพันกับท้องทะเลหากกฎหมายประมงฉบับนี้ผ่านสภานะคะ ล่าสุดเราอัปเดตความเคลื่อนไหวกันไป สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาวุฒิสภาหรือสวโหวตรับหลักการในวาระหนึ่งร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงยังเหลือการโหวตปิดจบในวาระสุดท้ายเพราะว่าเมื่อวานนี้ สิบหก มกราคมเขามีการตั้งกรรมาธิการศึกษาแล้วในชั้นของวุฒิสภาพอศึกษาเสร็จเดี๋ยววุฒิสภาจะมาโหวตกันต่อว่าไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับกฎหมายประมงฉบับนี้ที่หลายคนใช้คำว่าเป็นจุดชี้ตายท้องทะเลไทยนะคะปัญหาใหญ่ที่เป็นจุดชี้ตายคืออะไรปมใหญ่อยู่ที่มาตรา หกสิบเก้า ในกฎหมายประมงฉบับนี้ค่ะมันมีความเสี่ยงต่อทรัพยากรในท้องทะเลไทยแค่ไหนวันนี้แฟงจะชวนคุณผู้ชมขยายรายละเอียดนะคะเราเริ่มต้นจากรายละเอียดในมาตรา หกสิบเก้า ของพรกประมงฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช้มา สิบ ปีแล้วค่ะเริ่มต้นจากจุดนี้กันก่อน ในรายละเอียดที่อยู่ในร่างเดิมปี ห้าแปด กำหนดไว้ว่าห้ามใช้อวนล้อมจับที่มีช่องตาเล็กกว่า สองจุดห้า เซนติเมตรทำประมงในเวลากลางคืนห้ามเลยนะคะแต่ร่างกฎหมายฉบับใหม่ที่เขากำลังถกเถียงกันอยู่เสนอให้เปลี่ยนคำเป็นแบบนี้ค่ะห้ามมิให้ผู้ใดใช้เครื่องมืออวนล้อมจับที่มีช่องตาอวนเล็กกว่า สองจุดห้า เซนติเมตรทำการประมงในเขต สิบสอง ไมล์ทะเลนับจากแนวทะเลชายฝั่งในเวลากลางคืนเว้นแต่ได้รับอนุญาตตามเงื่อนไขของรัฐมนตรีหรือว่ามีการประกาศอย่างอื่นของครม.นะคะพูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นไปตามกฎหมายฉบับใหม่ นอกเขต สิบสอง ไมล์ทะเลใช้อวนล้อมจับเล็กกว่า สองจุดห้า เซนได้แล้วใช้ในเวลากลางคืนได้ด้วยค่ะซึ่งโดยปกติแล้วอวนล้อมตอนกลางคืนถ้าจะใช้ต้องใช้ไฟล่อประกอบด้วยตรงนี้แหละเป็นความกังวลของชาวประมงพื้นบ้านว่าถ้าใช้ไฟใช้อวนเล็กกว่า สองจุดห้า เซนติเมตรแม้ว่าจะอยู่นอกเขต สิบสอง ไมล์ทะเลมันจะกระทบต่อสัตว์น้ำวัยอ่อนชนิดอื่นๆนะคะนี่เป็นเรื่องใหญ่ค่ะที่ทำให้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดภาพนี้ ตัวแทนชาวประมงพื้นบ้านจาก ยี่สิบสอง จังหวัดทั่วประเทศไทยภาคประชาสังคมนักตกปลานักดำน้ำนัดรวมตัวกันที่หน้าหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะเขาไปจัดกิจกรรมตามหาปลาที่กำลังจะโดนขโมยไปจากทะเลไทยค่ะหนึ่งในไฮไลท์ของกิจกรรมคือการนำอวนมุ้งที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยนะคะ อวนมุ้งที่จะถูกใช้ในการจับปลาเขาเอามาโชว์เลยค่ะจากภาพจะเห็นว่าอวนมุ้งตาถี่จะทำให้ปลาวัยอ่อนสัตว์ทะเลวัยอ่อนถูกจับไปหมดเลยเพราะตามันถี่มากคุณผู้ชม ที่เรียกว่าอวนมุ้งเพราะถี่แบบมุ้งที่บ้านคุณผู้ชมเลยค่ะมันส่งผลต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลนอกจากนี้ยังมีการนำลูกปลาแล้วก็ปลากระตักมาโชว์ด้วยในกิจกรรมที่หอศิลป์ งานที่เกิดขึ้นเน้นถึงความสำคัญต่อการอนุรักษ์ลูกปลา ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์ทะเลหลายชนิดของระบบนิเวศในทะเล หากไม่มีลูกปลากระตัก หรือว่าปลาตัวอ่อนที่กำลังเติบโตในทะเล ก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์อื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน กระทบทั้งห่วงโซ่อาหารค่ะ ชาวประมงที่นั่นค่ะ เขามีการออกเรือเพื่อที่จะจับสัตว์น้ำเป็นการทำการประมงแบบประมงพื้นบ้าน ชาวประมงพื้นบ้านที่อำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีเขาสะท้อนออกมาบอกว่าการทำประมงด้วยการเลือกใช้เครื่องมือจับสัตว์น้ำตามฤดูกาลแบบนั้นเป็นวิธีการรักษาระบบนิเวศในทะเล อย่างช่วงนี้เป็นฤดูกาลของการจับปลาโทงนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้อวนเฉพาะในการจับปลากระทงค่ะ การมีข่าวว่าจะแก้กฎหมายมาตรา หกสิบเก้า ที่อยู่ในขั้นตอนของวุฒิสภาตอนนี้ กลายเป็นข้อกังวลของชาวประมงพื้นบ้านที่ปานาเระจังหวัดปัตตานีด้วยค่ะ
ในช่วงปีที่ผ่านมาพระประมงพื้นบ้านของเรานะครับเรียกว่าในในช่วงที่แบบกำลังฟื้นตัวกำลังขับเคลื่อนงานในการฟื้นฟูนะว่าเราอยู่กับทะเลเราก็ต้องดูแลทะเลเช่นเดียวกันนะครับในการฟื้นฟูว่าเราเกิดวิกฤตมายาวนานเกี่ยวกับความเสื่อมโทรมของท้องทะเลการจัดสรรน้ำมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยภายใต้วิกฤตเราก็มีข้อดี อยู่ช่วงในปีห้าแปดที่ประกาศให้ใช้อะไรพรกประมงห้าแปดซึ่งเป็นพรกที่ค่อนข้างที่จะมีโทษแรงในการทำประมงที่ผิดกฎหมาย มันทำให้ท้องทะเลชายฝั่งเนี่ย มันมีความฟื้นฟูในในบริบทของเขาในระบบนิเวศของเขาอยู่แล้วในเมื่อท้องทะเลชายฝั่งมันมันไม่ถูกทำลายมากเกินไปสัตว์น้ำใบอ่อนมันก็เยอะขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมา เราเปรียบเทียบในเวทีตลอดว่า เวลาเราเปิดไฟอ่ะในบ้านทุกอย่างมันก็เข้ามาทั้งสัตว์ทั้งอะไรถ้าเปรียบเทียบมันกับเทคอะไรเงี้ยเวลาคุณไปไปก็ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกันหมดอ่ะแต่ว่าในเทคเขาห้ามเด็กนะ ไม่ให้เข้านะนี่เป็นของผู้ใหญ่นะแต่ว่าท้องทะเลมันไม่มีประตูห้ามอ่ะ ว่าไอสัตว์นี้ห้ามเข้านะไอ้นี่มันอันตรายนะ พอมันห้ามมันก็เข้าไปหมดพอเข้ามันก็ล้อม ล้อมจับหมดมันจะเหลืออะไรอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เรากังวลมากที่สุดในอนาคตในปีหกแปดนี้ที่ถ้าเกิดหมายมาตราหกสิบเก้าผ่านสภาเมื่อไหร่ นะครับอาชีพประมงก็คงยุ่งลำบาก เพราะว่ามันถูกตัดตอนตั้งแต่แรกอะตั้งแต่สัตว์น้ำไว้อ่อนอะ มันไม่ใช่ว่าเข้าแค่สัตว์น้ำไว้อ่อนตัวใหญ่มันก็เข้าไปไว้อ่อนมันก็เข้าไปเล่นในไฟก็ล้อมจับหมดอันนี้คือเป็นสิ่งที่ค่อนข้างกังวลมากที่สุดในในในปีหกแปดนี้ครับ